สวัสดีค่ะบอสใหญ่
อันนี้ทำจมูกแล้วเหรอ
ทำมาแล้ว
อ๋อ
แล้วทำทิปไปก่อน เหมือนเป่าเค้กทิปนั่นแหละทำทิปไว้ก่อน หลังวันที่สี่แล้วเราจะเข้าไปหาหมอนะคะ
อันนี้น้องน้ำหวานเราจะเห็นในเวอร์ชั่นใหม่นะครับก็
เวอร์ชันที่แบบหน้าสดใช่ไหม
ใช่ ต้องถือไมค์ก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงน้อง
อันนี้คือจะสัมภาษณ์อะไรคะ
ไม่สัมภาษณ์ ก็พูดทั่วไป แต่ว่ามันให้ให้มันได้ยินเสียงไง
อืม พูดอะไรล่ะทีนี้ พี่เก่งต้องถามหนู <laughs> วันนี้เราจะมีจับฉลากปีใหม่นะคะทุกคน
<chuckles>
อยู่หลังเวที
อืม
ประมาณกี่โมงคะพี่เก่งคะ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนเลยเหรอ จะขึ้นวันใหม่เลยด้วยไหม
ใช่ ใช่
อ๋อแล้วเรา
ไม่เที่ยงคืนหรอก ก็ช่วงที่ว่างนี่แหละ
อ๋อ ก็คือทยอยจับได้ใช่ไหมโอเค
ใช่ ใช่ทยอยจับ อ่ะอยากให้น้ำหวานอวยพร อวยพร เอฟ ซี ที่ดู YouTube อันนี้อยู่ ที่ดูคลิปนี้อยู่
ค่ะ ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เอฟ ซี หมอลำขวัญใจแฟน หรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามแฟนเพจนี้อยู่ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ทุกข์ไม่จนนะคะ ขึ้นปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคน เจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งบ่ดีก็ให้ผ่านพ้นไปในปีที่ผ่านมากันแล้วกันค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ผู้ใดร่ำรวยแล้วถือหวยแล้วก็อย่าลืมหมอลำขวัญใจแฟนเด้อพี่น้อง
เออ นี่เป็นคลิปจากน้องน้ำหวานอ่ะ
ค่ะ
ร้องเพลงสัก สักท่อนหนึ่ง ร้องเพลงอวยพร ร้องเพลงอวยพร เอาเพลงอะไรดี ท่อนเนียงท่อนเดียว เอาท่อนเดียว
เพลงอะไรดีพี่เก่ง พี่เก่งลองบอกมาก็ได้ ขอมาก็ได้
เอาเพลงอะไรดีนะ เพลงความหมายดีๆเหรอ เพลงอะไรล่ะ ก็ไม่มีเนาะ
ขอให้รวย ขอให้รวย
เออ
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้งานบุญอะไรก่อน <laughs> อันนี้คือมาขายขำ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะคะ
เออ ก็ขอ
อ่าขอให้ทุกคนรวยๆร่ำรวยร่ำรวยก็แล้วกันค่ะ
โอเค อ่ะ อวยพร เอฟ ซี ขวัญใจแฟนๆ เนื่องใน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
สวัสดีค่ะ พี่น้องแฟนคลับหมอลำขวัญใจแฟน ปีที่สองแล้วเด้อสำหรับหมอลำขวัญใจแฟนหัวหน้าแม่นจักรพันธ์ค่ะ สู่คือเก่าเลือดศิลปินเลือดเลือดใกล้ตีเพิ่นก็สู่คือเก่ากลับมาเฮ็ดวงคือเก่าค่ะพี่น้อง ปีใหม่นี้ป้าเขียวก็ขอให้พี่น้องแฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่น้องๆนุ่งๆลูกๆเต้าๆอยู่ดีมีแห้งดับลำรวยๆอันใดอันเก่าๆอันใดบ่ดีก็ถิ่มไปกับปีเก่าเด้อปีใหม่ก็ให้มีตั้งแต่อันใหม่ๆให้มีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตให้ร่ำร่ำรวยๆสุขสุขคนหมวดแม่ๆลูกๆน้องๆนุ่งๆกะอยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนเด้อค่ะเด้อฝากป้าเขียวเด้อฝากเฟซอีกเฟซหนึ่งป้าเขียวนำป้าเขียวยโสธรชาแนลเล่นสองเฟซเด้อพี่น้องเด้
อ๋อ อ๋อมีสองเฟซ
อ
อ่ะ เฟซ เฟซแรกเฟซอะไร
เฟซแรกสุดแท้แต่ดวงสุดแท้แต่ดวง
อืม อื
เฟซสองป้าเขียวยโสธรชาแนล
รูปโปรไฟล์เหมือนกันไหม
รูปโปรไฟล์เดียวกันเลยค่ะ นะคะฝากด้วยเด้อค่ะ
อ๋อ
สุดท้ายนี่กะอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนค่ะ
ครับนี่อันนี้คำอวยพรจากป้าเขียวของเรานะครับขอบคุณมากครับเนื่องในวันปีใหม่ก็อยากให้อวยพร เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
ค่ะ อ่า จะปีใหม่แล้วนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมติดตามหมอลำขวัญใจแฟนด้วยนะคะ ปีสองให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ
ครับสำหรับหมอลำขวัญใจแฟนนะครับผมก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับอยู่ดีมีแห้งครับ แล้วก็ อ่าซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้หมอลำขวัญใจแฟนครับเนาะพี่ปาเนาะใช่ครับ
สวัสดีครับ แมนน้อยขวัญใจแฟนปีสองนะครับ ครับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ พี่น้องแฟนเพจทุกๆท่านครับ ของขวัญใจแฟนปีสองมีแต่ความสุขนะครับ ความเจริญร่ำร่ำรวยๆนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ด้วยนะครับ วันที่ สิบหก จะมาถึงนี้นะครับ แล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ขวัญใจแฟนตลอดไป รักน้อยๆรักนานๆนะครับ ฝากแมนน้อยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับ ความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่งมีสีสุข เดินทางปลอดภัยทุกทุกท่านนะครับ ก็ฝากพระเอกเกียร์สิริชัยไว้กับ ทีมงานลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์ด้วยนะครับ รักน้อยๆแต่ก็รักนานๆเหมือนเดิมนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
<chuckles> มาอีกแล้ว สวัสดีค่ะ
อวยพรพี่น้องหน่อยเร็ว เนื่องใน
อ่า
วันส่งท้ายปีเก่า
ส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่
อ่า เสียงแบบนี้ ส่งท้ายปี
<laughs>
สวัสดีพี่น้องผู้อยู่ทางบ้านสุผู้สุคนค่ะ วันนี้วันดี ส่งท้ายปี ก็ขออวยพรให้พี่น้องจงมีแต่ความสุข สุข สุขสันต์ทุกคนทุกท่าน ค่ะ เสียงก็บ่มี ให้ซุคนอยู่ดีมีแรง อยู่แดงมีเฮซุคนค่ะ
ครับอันนี้น้องเตยอะต่อไปน้อง
บ๊ายบายค่ะ
น้ำฝนอวยพร เอฟ ซี หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิต คิดสิ่งใดขอให้สมหวัง คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงินนะคะ และที่สำคัญ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนเด้อค่ะ
นี่ขอบคุณครับ
ค่ะพี่น้องขาก็ให้ปีใหม่นี้ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆนะคะแล้วนะคะค่ะพี่น้องขา
แค่เนี้ย
<chuckles> หนูบอกว่าเป็นนะพี่เก่ง
แค่นี้เหรอ
แมนค่ะหนูอวยพรบ่เป็นค่ะพี่น้องค่ะ
เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อวยพร เอฟ ซี หน่อยครับ
พี่เก่งอวยพรสักห้า
ได้ได้ไม่เป็นไรเห็นแค่คอ
ค่ะ ก็เนื่องในวาระสิบผีขึ้นปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า <laughs> เอาเดี๋ยว <laughs> ขึ้นมามาแรกกับพี่เลยเดี๋ยวแม่ <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะร่ำรวยร่ำรวย ขอให้มีความสุข ขอให้ happy ในวันปีใหม่นะคะ
ครับเอาฝากหน่อยฝากฝากผลงานหน่อยแล้ว
ก็ฝากด้วยนะคะซาสาชรัญญาค่ะ อ่ากายุน้ำขวัญใจแฟนปีแรกนะคะจังได้กับฝากติดตามผลงานซาในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
บ่มีหีก็บ่ล้างพร้อมค่ะ <laughs>
อ่าแม่เนื่องในส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยากให้แม่อวยพร เอฟ ซี หมอลำขวัญใจแฟนหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ แม่หอยนะคะ ฝาก ในวาระขึ้น ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทั้งหลายหรือแฟนคลับของขวัญใจแฟนๆทั้งหลายนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ อ่า ขอให้ร่ำรวยค่ะ
แค่นี้เหรอแม่
ขอบคุณค่ะ <chuckles> อุ๊ย <laughs>
<laughs>